ครับสวัสดีครับเอ่อ วันนี้นะครับแข่งระบบสองในสามเซตนะไทยเบรกเซตใช้สี่บอลนะครับเปลี่ยนบอล เก้าสิบเอ็ดวันนี้มีไลน์แมนสองคนเซตไก่แล้วก็ถ้าหนึ่งเซตเข้าจะมีมีหนึ่งเบรกนะสิบนาทีครับที่ได้ทำ ขอบครับ
ชายเดี่ยวสิบสี่ วลิศ อิทธิที อวิสนามหมายเลขหก
ชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ รางวัลรอง ค่ะขอเชิญท่านประธานมอบเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาในรางวัลรองชนะเลิศเงิน สองหมื่น บาทถ้วนค่ะ รายการ ไทยแลนด์ แชมป์เปี้ยนชิพ สนามที่ สาม ได้แก่พัชรินทร์ชีพชาญเดชค่ะ รางวัลชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว หมื่นหกพัน บาทถ้วนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณลอนสมาคมเทนนิสแห่งประเทศไทยนะคะ PTT Group นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัท Sport Nova นะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ Direct Yonex Thailand ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณครูแจ็คด้วยนะคะโค้ชแจ็คของเรานะคะ แล้วก็น้องๆเทรนเนอร์น้องต้อง แล้วก็โค้ชเปาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเปรมด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆเทรนเนอร์นะคะ ที่ช่วยดูแลร่างกาย แล้วก็ฟิตซ้อมกันมาค่ะ แล้วก็ หลังจากนี้หนูก็จะพยายามฟิตให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มองกล้องนะคะ